สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับคลิปนี้ก็จะมา เล่าแล้วก็อธิบายเรื่องการผสมพันธุ์นกข้ามสายพันธุ์นะครับเพราะว่า มีอาจารย์หลายๆคนหลายๆท่านนะครับก็คิดว่าผมนะครับทำคลิปเลี้ยว หลอกหรือเปล่านะครับเอาไข่นกเขามาให้มันฟักหรือเปล่าเอาไข่นกพิราบมาให้มันฟักหรือเปล่าเพราะว่าด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับผมเอาต้องอธิบายก่อนครับว่าหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับที่เขาเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดแต่ว่าผมคงเอามาเล่าให้ฟังได้บ่หมดนะครับเพราะว่าถ้าจะเอามาเล่าให้ฟังก็คือต้องเปิดอินเทอร์เน็ตในการอ่านนะครับเพราะว่าเขาจะเขียนไว้ละเอียดว่านกเขานกพิราบเนี่ยมันคนละเขาเรียกว่า มันอยู่ในวงตระกูลเดียวกันก็จริงนะครับแต่มันอยู่คนละ อะไรล่ะเขาเรียกว่า เหมือนมันจะบ่สามารถผสมพันธุ์กันได้เอาอย่างนี้ดีกว่าแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าอธิบายลึกผมอาจจะอธิบายบ่ถูกนะครับหรือว่า แต่ผมก็ศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรนะครับดังนั้นนะครับการอ่านนะครับการอ่านการศึกษาก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ เรายังไม่ได้พิสูจน์นะครับเรายังไม่ได้พิสูจน์หรือคนอื่นอาจจะพิสูจน์มาแล้วอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องครับหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาทำมานานแล้วนะครับซึ่งเขาทำมานานแล้วแหละแต่ในประเทศไทยก็มีคนทำอยู่หลายคนนะครับมีคนทำมาสำเร็จแล้วก็หลายคนนะครับไม่ใช่ว่าบ่มีคนสำเร็จนะครับแต่เขาบ่ได้ทำคลิปหรืออะไรมาประมาณนี้นะครับแต่ที่เห็นก็คือเขาแขกกับพิราบเนี่ยเขาผสมกันมาหลายคนนะครับส่วนเขาใหญ่กับพิราบเนี่ยก็ผสมกันมาหลายคนนะครับแต่ที่ผมทำคลิปให้ดูเนี่ยคือ ผมใช้พ่อนกพิราบนะครับแล้วก็แม่นกเขาใหญ่ผสมพันธุ์กันนะครับถามว่า บางคนบอกว่าผสมบ่ติดจริงครับ มันบ่ติดทุกชุดครับบ่ใช่ว่าบ่ติดทั้งหมดมันบ่ติดทุกชุดมันอาจจะไข่สัก20ชุดติด1ชุดอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นบ่ได้หมายความว่ามันจะผสมบ่ติดนะครับที่ผมมาอธิบายเนี่ยเพื่อให้คลายข้อสงสัยของหลายๆคนบอกว่าผมเอาไข่นกพิราบมาหลอกเอาไข่นกเขามาหลอกจริงๆมันไม่มีประโยชน์เลยครับ ถ้าผมมีทำหลอกก็ทำได้แต่ว่า ผมก็ต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วก็ให้ตัวผมเองเห็นซึ่งมันถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับแต่แค่ผมอยากทดลองผสมดูว่ามันผสมติดไหมนะครับเพื่อที่จะได้คลายข้อสงสัยจากที่คนบอกว่าผสมบ่ติดหรือผสมติดบางคนก็ พูดเหมือนผมว่ามันผสมได้ต่างประเทศเขาผสมมาแล้วใน Google ในอะไรเขาก็มีผสมเยอะแยะมากมายจริงครับแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นไปบ่ได้มันคนละสายพันธุ์มันคนละสปีชีส์คนละอะไรก็ว่ากันไปแค่เพียงมันอยู่ในวงตระกูลเดียวกัน บางคนก็อธิบายไปนั้นเพราะว่าหลักการวิทยาศาสตร์เขาอธิบายมาอย่างนั้นจริงๆผมก็เคยอ่านนะครับแต่ผมอยากทดลองนะครับ ต้องอธิบายว่าผสมติดมาหลายคอกมากนะครับมาหลายคอกเลยแหละแต่โอกาสรอดโอกาสที่จะเกิดมาเป็นตัวมันมีหลายปัจจัยนะครับไม่ใช่ว่า เหมือนนกเขาที่เราผสมนะครับมันมีหลายปัจจัยในการเกิดแต่ลูกผสมข้ามสายพันธุ์ต้องบอกว่ามันผสมติดยากนะครับมันจะบ่ได้ติดทุกชุดนะครับซึ่ง ปี2ปี3ปีอาจจะบ่ติดเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่มันเป็นไปได้ก็คือมันมีโอกาสที่จะติดอยู่แต่มันน้อยมากนะครับดังนั้นหลายๆคนที่ผสมเลยว่ามันบ่ติดก็คือยังบ่ผสมแบบ เนิ่นนานอย่างผมนะครับผมผสมถามว่าระยะเวลาในการผสม บ่ขอพูดถึงตรงนั้นดีกว่าต้องบอกว่ายาวนานมากนะครับนกบางคู่เนี่ยผมใช้เวลาผสมหลายปีนะครับถึงจะได้ลูก1ตัวนะครับ ระยะเวลาตรงเนี้ย คือถ้าใจบ่รักจริงทำบ่ได้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องไร้สาระใช่ครับมันไม่มีประโยชน์เลยแต่มันเป็นสิ่งที่ ผมอยากทำแล้วก็อยากพิสูจน์ให้ดูว่ามันทำได้นะคือจริงๆมันบ่ได้ถึงมันผสมติดหรือบ่ติดมันก็บ่ได้มีประโยชน์อะไรมากมาย ต่อวงการนกหรืออะไรทั้งนั้นนะครับแต่แค่เราอยากผสมให้อะไรแปลกๆสวยๆงามๆไว้ดูเล่นไว้ให้ดูว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดจากการผสมของเราที่ใช้ความพยายามนะครับมันก็ใช้เวลานานพอสมควรมันใช้หลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะครับยิ่ง เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนหลายปีก่อนนะครับมีคนบอกว่า นกเขาลูกผสมเนี่ยเขาแขกเขาใหญ่เนี่ยผสมกันเป็นหมันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมใช้เวลาในการพิสูจน์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอธิบายใหญ่ก่อนนะครับว่า ในคำว่าเป็นหมันเนี่ยคือเขาบอกว่าตัวผู้เขาบอกว่าตัวเมียนะครับตัวเมียลูก50เนี่ยผสมแล้วมันจะบ่ติดไข่มันจะเป็นหมันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวผู้อาจจะผสมได้นะครับที่นี่ผมก็ใช้การทดลองของผมเองนะครับผมใช้เวลาผสมอยู่หลายปีนะครับ ได้ลูกที่เกิดจากตัวเมียนกเขาแขกนะครับที่เป็นตัวเขาแขก50เนี่ยผสมกับเขาใหญ่นะครับซึ่งมันติดลูกยากมากๆนะครับบอกเลยว่ายากสุดๆนะครับ ซึ่งหลายปีถึงจะได้1ตัวนะครับสำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะแต่ถ้าเอาตัวผู้ลูก50เนี่ยผสมกับนกเขาใหญ่อันนี้ติดนะครับติดออกดีเลยนะครับออกดีกว่าคือแบบทำออกทุกชุดบอก กะบ่ทุกชุดแต่ ก็ออกเหมือนเขาใหญ่ครับออกตลอดนะครับนี่คือใช้ตัวผู้เขาแขกผสมกับเขาใหญ่ตัวเมียอันนี้จะได้ลูก75ลูก75มันก็คือจุดเด่นของมันก็คือตัวใหญ่ขันออกไปทางเสียงเขาใหญ่นะครับ บางคนจะบอกว่านกของ ตัวนี้เลือดเท่านี้เท่านี้เท่านี้จริงๆถามผมบางที่ผมตอบให้ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ใช่คนผสมแต่ถ้าเป็นนกที่เกิดจากผมเองผมผสมเองเนี่ยผมสามารถตอบให้ได้เลยนะครับว่า เปอร์เซ็นต์สายเลือดของนกลูกผสมที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับมันคือเท่าไหร่ที่นี่คำว่าลูกผสมนะครับคำว่าลูกผสมเนี่ยคือ มันอธิบายแบบคืออธิบายได้ยากมากว่าคำว่าลูกผสมลูกป่าลูกอะไรเนี่ยต่างๆแต่สำหรับผมลูกผสมก็คือ คนละสายพันธุ์ผสมพันธุ์กันนั่นผมถึงเรียกว่าลูกผสมนะครับ อย่างนกเขาใหญ่กับนกเขาใหญ่ผสมกันก็คือนกเขาใหญ่นั่นแหละครับอันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์สายเลือดเท่าไหร่ผมบ่รู้แต่ถ้าเป็นของผมก็คือถ้าเขาใหญ่ผสมเขาแขกก็คือลูกเกิดมาเรียกลูก50แล้วเอาลูก50ไปผสมอีกรอบนึงนั่นผมถึงเรียกลูก75นะครับส่วนไอ้ลูก25อะไรเนี่ยผมบ่รู้นะครับอาจจะเป็น25เขาแขก75เขาใหญ่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้คือต้องเกิดจากการผสมแบบนี้นะครับแต่ถ้าผสมแบบเขาใหญ่เขาใหญ่นะครับในหลักการอธิบายก็คือบ่สามารถบอกได้ว่าเปอร์เซ็นต์สายเลือดเท่าไหร่นะครับอันนี้สำหรับผมนะแต่คนอื่นอาจจะอธิบายได้เขาอาจจะรู้กว่าผมก็ได้อันนี้ก็คือส่วนตัวของผมเนาะผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่า ก็มีหลายคนทั้งแชททั้งโทรทั้งสารพัดนะครับเขามาบอกว่าผมผสมนกเขาใหญ่นกพิราบเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้นะครับเหมือนเป็นการ ทำคลิปหลอกลวงต้มตุ๋นคนดูหรือเปล่านะครับ คือต้องการเรียกยอดวิวหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลย คือผมก็อ่านมาหลายเลยนะครับบางคอมเมนต์ก็บ่สามารถที่จะเอาขึ้นมาโชว์ได้นะครับก็คือซ่อนไว้ก็เยอะอยู่นะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมเขามาให้กำลังใจเขามาคอมเมนต์เขามาอะไรคือดีหมดทุกอย่างครับบ่ว่าจะคอมเมนต์ยังไงก็ดีหมดนะครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นได้นะครับเพราะว่าการที่เราออกความคิดเห็นร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับอย่างคนนึงบอกว่าเป็นไปได้คนนึงบอกเป็นไปบ่ได้น่ะมันดีนะครับดียังไงคือมันดีเพื่อเราจะได้ทดลองทดสอบถ้าทุกคนบอกว่าเป็นไปได้หมดนะครับมันจะบ่มีการทดลองเกิดขึ้นนะครับมันจะบ่ได้สนุกแบบนี้นะครับถ้ามีคนแบบว่าเป็นไปได้เป็นไปบ่ได้เนี่ยมันเป็นข้อดีนะครับข้อดีของคนก็คือ เมื่อมี สมการ2อย่างนะครับหรือ มีถูกมีผิดเนี่ยมันจะมีข้อ พิสูจน์มันจะมีการทดลองนะครับการทดลองมันอาจจะเกิดขึ้นช้าหรือขึ้นเร็วอันนี้มันก็บอกบ่ได้นะครับเพราะบางอย่างมันใช้เวลา ในการที่จะ พิสูจน์อย่างเนิ่นนานนะครับดังนั้นนะครับก็ต้องขอบอกแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่ผมผสมอยู่มันเป็น เรื่องจริงผมไม่ได้โกหกหรือมโนขึ้นมานะครับหลายๆครั้งที่ผสมมันก็เกิดมามันหลอดบ้างบ่หลอดบ้างนะครับแต่มันถามว่ายากไหมมันยากจริงๆนะครับยากจริงๆบางทีผมก็บ่ได้ทำคลิปอธิบายหรือว่าเอารูปเอาอะไรมาลงครับนานแล้วที่หลายคนบ่เห็นผมทำคลิปยาวทำคลิปที่เอาหน้าตาผมมาโชว์มาพูดแบบนี้เพราะว่า หลังๆมาผมทำคลิปสั้นนิดเดียวก็คือเห็นแค่ภาพนกภาพอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับพูดเพียงบ่กี่คำนะครับแต่ นานแล้วที่ผมบ่ได้ทำคลิปยาวๆให้เห็นให้อธิบายให้ฟังนะครับที่นี่ถามว่าบางคนบอกว่านกผสมพันธุ์กันกี่วันออกไข่นะครับอันนี้ต้องบอกนะครับว่านกแต่ละตัวบ่เหมือนกันแน่นอนนะครับซึ่งระยะเวลาในการออกไข่หรือจะบอกว่ากี่วันออกไข่บ่มีใครบอกได้ผมบอกเลยนะครับเพราะว่า1นะครับขึ้นอยู่ที่ความ สมบูรณ์ของนกนะครับ2ขึ้นอยู่ที่ความพร้อมของสถานที่ของรังของ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับนกไม่ใช่ว่า เลี้ยงในห้องแล้วจะออกไข่ออกลูกได้ทุกตัวมันเป็นไปบ่ได้นะครับหรือบางตัวยังอยู่ในห้องออกไข่ได้มีครับแต่ ด้วยพื้นที่ด้วยบรรยากาศด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับบางคนก็เทียบเป็นอาทิตย์เป็นเดือนบางคนบ่เทียบก็มีอย่างผมเนี่ย ผมไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับนกเพราะผมทำงานนะครับก็บางคู่ผมไม่ได้เทียบเลยนะครับผมปล่อยผสมพันธุ์เลยผมดูอาการแค่ประมาณ บ่ถึง10นาทีนะครับดูว่ามันเป็นตาผสมพันธุ์กันได้บ่นะครับถ้าเป็นตาผสมพันธุ์ได้ผมก็ปล่อยไว้ผมก็มาทำงานนะครับ 4-5 วันกลับบ้านที่ไปออกไข่แล้วนะครับหรือ2อาทิตย์ก็ไปออกลูกเลยอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าเราพวกเขาคู่ยากทำยังไงอันนี้มันต้องเจ้าของนกนะครับต้องหมั่นสังเกตนะครับบางตัวก็ถ้าคืออย่างให้ดีที่สุดก็คือเอากรงเทียบกันก่อนนะครับจนกว่านกจะรู้สึกว่ามันเห็นกันรักกันค่อยปล่อยผสมพันธุ์อันนั้นที่ดีที่สุดนะครับถ้าทำตามผมบางที่บ่มีเวลาดูนกอาจจะสามารถจิกกันจน ตุยได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไปก่อนนะครับ แต่ว่าผมเราที่นี่เรื่องของกรงผสมพันธุ์บางคนว่า ที่ผมเคยบอกว่านกกรงติดกันบางทีมันอาจจะตัวผู้เครียดมันคึกมันอะไรเงี้ยมันอาจจะทำลายตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่ของผมทำไมถึงผสมติดกันได้ อันนี้มันขึ้นอยู่ที่การฝึกด้วยนะครับ มันขึ้นอยู่ที่การฝึกขึ้นอยู่หลาย ๆ อย่างนะครับหลาย ๆ ปัจจัย อาหารสมบูรณ์ทำให้นกคึกนกอันเนี้ยนะครับทำให้ลูกโตเร็วสมบูรณ์ออกไข่ออกลูกตลอดปีอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญนะครับก็อยังงั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามเขามาดูคลิปเขามาทุกอย่างนะครับ ต้องขอขอบคุณจริง ๆ นะครับ เพราะว่าวันนี้ที่มาอธิบายนี่บ่ได้มีอะไรนะครับแค่อยากอธิบายให้ฟังว่าเออผมทำคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ผมทำเกิดจากความตั้งใจจริงๆบ่ได้เป็นคลิปที่ว่าทำขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเอายอดวิวหรืออะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าหลายคนที่ติดตามผมอยู่มาหลาย ๆ ปีจะรู้ว่าผมเป็นคนที่มุ่งมั่นในการผสมพันธุ์นกเป็นอย่างมากนะครับ จริง ๆ คือแบบถ้าคนติดตามตลอดตลอดจะรู้ว่าผมผสมพันธุ์ตลอดนะครับ แล้วก็บางคนก็ถามว่าคือบ่เห็นต่อนกเลยจริงๆแค่เวลาที่จะไปให้อาหารนกนี่ก็แทบจะบ่มีแล้วนะครับ เพราะว่าติดโดยงานเลยภารกิจหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ทำคลิปเลี้ยงนกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนผมอย่างตลอดมานะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ